ครับอันนี้ราศีธนูอะไรนะไม่รู้ลัคนาครับอะไรไปถึงอะไรราศีธนูไม่รู้ลัคนา
เกิ ดเดือนธันวาไงแต่ไม่รู้ลัคนา
มาราศีธนู
เราไปธนูเลย
ธนูเลย อาจารย์ตุ๊กติ๊กนี่เขาจัดรายการ
ผม เขาจัดอาจารย์
หวยจัดรายการ
แล้วจัดดีนะ
หมอดู อะ
ผมนั่งดูจัดดีมาก
จริงเหรอจริงเหรอ
ผมว่าครั้งหน้าเขาน่าจะมานั่งแทนที่ผมได้แล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ฝึกกันหน่อย
เนี่ยเก่งมากนะในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะมีอาจารย์ตุ๊กติ๊กอีกคนหนึ่ง นะฮะ อ้าวมาแล้วครับราศีธนู
ราศีธนูเนี่ยเวลาคุณจะไปเห็นเขาเห็นที่ไหนที่สนามบิน
เขาอยู่สนามบินเหรอ
อ้าวถูกต้อง คนอยู่ราศีธนูคุณไปถามเลย
ส่วนใหญ่จะทำงานสนามบิน
อยู่แถวสนามบิน
อยู่แถวสนามบินเหรอ
เพราะอะไร
เพราะอะไรฮะ
ข้างล่างมีสี่ขา ข้างบนเป็นรูปคน
ฮะ
กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
โกงธนู
โกงธนูอยู่บอกถึงเรื่องอะไร
ความรีบร้อน
การเตรียมพร้อมไม่ใช่รีบร้อนรีบร้อนคนละเรื่องกับการเตรียมพร้อม
อ๋อ ตรงเตรียมพร้อมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่
เตรียมพร้อม แต่เตรียมพร้อมทำไมรู้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวเครื่องบินออกแล้ว
โถเอ้ยก็นั่นแหละรีบร้อนนั่นแหละ
ไม่รีบร้อนสิรีบร้อนคนละอย่างกัน
อ๋อนี่เขาเตรียมพร้อม
อันนี้เขาเตรียมพร้อม
อ๋อเขาไปรอกันอยู่ไอ้พวกอย่างผมแหละรีบร้อน
รีบร้อนที่
เพราะจะไม่ทัน
นี่นะ
เราไม่รีบ
อันนี้เขาเตรียมพร้อมเฉยๆ
เขาเตรียมพร้อม
นะฮะ ดาวราศี
ราศีธนู
คนดังในเมืองไทย
เนี่ยมาละใครบ้างใครบ้าง
นะฮะ บิ๊กโจ๊ก นะครับ
พี่โจ๊กเราเนี่ยนะครับ
ครับบิ๊กโจ๊กนี่ราศีธนู
ครับราศีธนู
ผมก็ไม่อยากเล่นกับท่านนะฮะเดี๋ยวเอาคนอื่นก็ได้เหรอไม่ต้องเอาแกแล้วเอาคนอื่นก็ได้
คนอื่นก็ได้นะ
ได้นะอาจารย์บอกชื่อแกไปแล้ว
ครับ แล้วต้องถ่ายสักนิดนึงไหมล่ะ
เห็นไหมดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดเนี่ย
ฮะ
ไปอยู่ในภพอะไรปุตตะ
ปุตตะ
มีมาตรฐานเป็นอะไร
เป็นราชา
ราชาโชค
ครับ
ตามหลักการตามวิชาการจริงๆแล้วต้องได้เป็นผบ.
อ้าว
ตามหลักการ
ครับ
ตามวิชาการ
ครับ
ต้องได้เป็นผบ.
ฮะ
นะครับ แล้วก็ ที่ตรงนี้ในกาลโยคเดิมเนี่ยเป็นเรือนของอธิบดีด้วยกาลโยคเดิม ที่กาลโยคยังไม่ได้มาใส่นะอยู่ตรงไหนจำได้ไหม
ฮะ เดี๋ยวก็เอาการโยกมาใส่เพิ่มอีกนะ
มีตรงไหนบ้างเนี่ยคุณจำได้ไหม
การโยกนี่ก็ถ้าการโยก
เนี่ยไอ้ไหนอยู่อุบาทไอ้โลกาคุณจำได้
ก็พฤ เสาเป็นธงชัย
ไม่ใช่ไอ้ที่เรือนเนี่ย
เรือนแล้วก็ราศีกันเป็นธงชัยที่บดี
อุบาทเหรอ
อุบาทเป็นราศีสิงห์ มังกรโลกาวินาศ
เนี่ยอุบาทราศีสิงห์ใช่ไหม
อุบาทราศีสิงห์
นี่แล้วก็โลกาล่ะ
โลกานี่มังกร
โอเค เดี๋ยวจะมาถึงผบ.ต่อศักดิ์เนี่ย ดาวการงานนะมันอยู่ตรงเนี้ยมันเวลาอยู่ในการงานมรณะแต่ว่ามาเป็นอธิบดีได้ยังไงเนี่ย
ยังงงๆอยู่ใช่ไหม
เพราะอะไรเพราะผมไม่งง
เพราะว่าเรือนมันอธิบดีใช่ไหม
ผมยังงงได้ไง ผมไม่งงเพราะผมทายแกมา20 ปีที่แล้วยังบอกแกเป็น
เป็นผบ.
ผบ. มาได้20 ปีแล้วมันจะไปงงได้ไง
แล้วนี่ปีสุดท้ายด้วยเพราะฉะนั้นก็คือต้องเป็นปีนี้แหละ
นับเป็นปีนี้
ครับ
นี่ คนเกิดลัคนาราศีธนูนี่ดาวราศีเกิดดาวเกิดไปอยู่ในภพปุตตะไปถึงอะไร
ครับ
หมายถึงว่า เจอแต่เรื่องใหม่ๆเจอแต่สิ่งใหม่ๆนะครับ
อื ม ครับ
แล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่ในเขตอะไรด้วย
ธรณี
อยู่ในกลุ่มดาวพรดีนี่มหัทโนฤกษ์อยู่ในฤกษ์เศรษฐีด้วย
มหัทโน ครับ ครับ
ดาวพฤหัสเนี่ย
ครับ
ดาวราศีเกิดตั้งแต่5 กันยายนถึงที่อะไรถึง13 ธันวาคม117 วัน
พัก
ดาวตัวนี้เดินถอยหลัง
ครับ
พักเดินถอยหลัง
30 ตุลาครับ
117 วัน แต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ย
จะเดินถอยเดินหน้าแล้ว
แต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีอยู่ตอนหนึ่ง
ครับ
ตอนไหน ตอนที่30 ตุลาคมถึง 7 พฤศจิกายนดาวพฤหัสตัวเนี้ย
30 ตุลา พักเพน
เพน
ครับ
มันบอกเลยว่าอะไรแล้วเพนมันอยู่ตรงนี้ด้วยไหม
ใช่เพน
มันบอกเลยว่า คุณเนี่ยจะมีความโชคดีอะไรสักอย่างหนึ่ง
วันที่30ตุลา
แต่ถ้าโชคดีใน30 ตุลาถ้าถามผมอะไรโชคดี
อะไรโชคดีครับ
เจอผู้ใหญ่ดี
เจอผู้ใหญ่ดี
ก็มันอยู่ในเรื่องผู้ใหญ่อะ
ไปอยู่ในภพสุภะครับ
อยู่ในภพสุภะ โดยเฉพาะบิ๊กโจ๊กเห็นไหมอยู่กับนายก
ครับ
เดี๋ยวนายกจะเอาคุณมาเป็นผบ.
คนต่อไป
คนต่อไป นี่ เพราะว่าตอนนี้อยู่กับนายก
ครับ
ดูแลนายกก็เลยอยู่ในภพสุภาพเปล่า
ฮะ ภพสุภะ
แล้วเพนเปล่า
เพนด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลองนี่ ต้องอะไร ต้องขยัน
อีกปีหนึ่ง
ระยะตั้งแต่30 ตุลาไปนี่บอกเคล็ดลับไว้ก่อน
แล้วพักไปตลอดข้ามปีเลยนะ
ตั้งแต่ 30เนี่ยถึงที่อะไหร
7 พฤศจิกายน
7 พฤศจิกาเนี่ยอยู่ติดไว้
ครับ
ผู้ใหญ่เอาแน่นอน
นี่คือช่วง
แล้วดีไม่ดีเป็นอธิบดีปีนี้ด้วย
10 วันทองนะ 7-8 วันทองเลยนะ
นี่นะเราบอกไว้ก่อนเลยนะอันนี้นะ ไอเราอ่ะเป็นนกสองหัวอยู่แล้ว ไอเรามันประเภทนกสองหัว
มองไงก็ออกใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ้าว
เขาเตือนมาแล้วห้ามพูดเรื่องตำรวจ
อย่างนั้นเรามาดูอย่างอื่น
ห้ามพูดเลยเขาเตือนมาแล้ว
เรามาดูเขาเตือนแล้วนะฮะเรามาดูเรื่องนี้
นะครับ
ราศีธนูเขาเป็นไง
นะไอ้ราศีธนูเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปเจอสิ่งใหม่ๆถูกต้องไหมมีผู้ใหญ่ดีอะไรดีถูกต้องไหม
ถูกถูกครับถูก
โดยเฉพาะ30 ถึงวันที่
30 ถึง 7 พฤศจิกายน
7 ดีมากเลย บางคนที่ได้ไปไหนได้ไปเที่ยวต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน
ได้ผู้ใหญ่สนับสนุน
ได้ผู้ใหญ่สนับสนุนได้รับการส่งเสริม
ครับ ครับ
ให้เกิดอะไรสุภาพให้เกิดความเจริญงอกงามความไพบูลย์
นี่
นี่สุภาพแปลว่าความเจริญงอกงามความไพบูลย์
ครับ
บางคนเป็นไงบางคนที่ไปต่างประเทศ
ครับ
เอาละครับทีนี้ดูการเงินเป็นไงครับ
การเงิน
เนี่ยผู้ใหญ่สั่งให้รีบเร่งแล้วนะครับอันนี้เร่ง
ถอยหลังสิ นะการเงิน
การเงินเป็นไงดาวเสาร์
ดาวเสาร์นี่ พักมาตั้งแต่18มิถุนาถึงวันที่4พฤศจิกายน
เพราะฉะนั้นดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ตรงไหน
อยู่นี่แหละ
อยู่ตรงนี้ นี่ นะ ดาวเสาร์ตั้งแต่18มิถุนายนถึง4พฤศจิกายน229วัน
ครับ
พัก ตั้งแต่16ตุลาคมเนี่ย
ฮะ
นะฮะ16ตุลาคมเข้าระหว่างพิจิก
ครับ เนี่ยมันเริ่มเข้าตั้งแต่เข้าอันนี้
เนี่ยเข้าพิจิก16 ตุลาคมเนี่ยอยู่ตรงนี้
ครับ
พระที่ดาวการเงินเนี่ยมาอยู่นี่มีมาตรฐานเป็นอะไรเนี่ย เสาอยู่นี่ละ
ราชาโชค
ราชาเปล่า
ราชา
เป็นราชาโชคแต่ว่าไปอยู่รับกับตัวเองไหม
อยู่รับเนี่ยอยู่หลังบ้านเลย
เงินที่ได้เนี่ยเงินแบบยังไง
ได้มาง่ายแต่ว่าได้แบบลับๆ
เงินที่ได้แบบไม่เปิดเผย ไม่มีใบเสร็จ นะ ไม่ถูกต้องของธรรมก็ได้
ยังไงก็ได้อะ
ก็มันเรื่องของเขาอ่ะคุณจะไปยุ่งอะไรเขาอ่ะ
มันเรื่องของเขา ขอเงินไง
เอาให้มันได้เงินมาแล้วกัน
ให้มันได้เงินนะฮะ
เราได้แบบราชาก็ได้แบบง่ายได้ไม่ยาก
คือไม่ต้องไปดิ้นรนไม่เหนื่อยเหงื่อไม่ออกก็ได้เงินแล้วครับ
อันนี้ แล้วก็ อันนี้ดาวการเงินนะ
พอวัน ดาวการเงิน
ก็ได้เงิน
พอวันที่27นะฮะ
ครับ
27เนี่ย จะเข้านวางธนู
คณะวัสดุนี้ก็มีตังเลย
กลับมาทับตัวเองนี่
นะกับมีตังก็คือและคนได้กดธนบัตร
ฮะ
นะมีเงินนะครับมีเงินนะครับอันนี้นะฮะ
ครับ
ตั้งแต่27ไปใช่ไหม
27พฤศจิกายน
เป็นต้นไปก็มีเงินแล้วดาวตัวนี้เดินปกติถูกต้องไหม
ดัง เดินปกติตั้งแต่วันที่ 19นะฮะ
เนี่ยเดินปกติ 19ก็การเงินนี่หลังจากที่เท่าไหร่ไปแล้ว19
19เนี่ยเดินปกตินะ
ก็การเงินก็จะเดินก็จะเป็นปกติ
ก็เดินปกติแล้วนะครับดังนั้นถ้าถามว่าจะได้เงินเมื่อไหร่ก็ต้องวันที่27นะแต่รูปแบบทางการเงินจะเริ่มเข้าที่เข้าทางก็วันที่ 19ครับ
นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเงิน โอเค แต่ก่อนหลังได้เงินแบบลับๆนะ
ก่อนนั้นได้เงินแบบง่ายๆด้วย
ครับดาวคู่ครองเป็นไง
คู่ครองเป็นไง
ดาวพุธ ดาวพุธไปอยู่สภาวะอยู่ตรงนี้ไปอยู่ในเรือนลาภะ
ฮะ
ก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่4เนี่ย วันที่6นะวันที่6พฤศจิกาเนี่ยดาวพุธจะเข้ามาอยู่ข้างหลังบ้านแล้ว
ดาวพุธอยู่นี่ใช่ไหมดาวคู่นะ
ครับ
ดาวคู่กับดาวการงานเนี่ยดาวตัวเดียวกัน
อืม
ถูกต้องไหมฮะเป็นดาวตัวเดียวกัน
ถูกต้องครับ
เวลาไอ้ตอนที่อังคารยังไม่มาเนี่ย
ยังสบายอยู่อ่ะ
เขาก็เป็นไงเรื่องเกี่ยวกับคู่กับการงานตัวนี้มีสภาวะไหลลื่น
อ่า ฮะ
นะครับมีสภาวะไหลลื่นแล้วก็ที่ย้ายเมื่อไหร่
ย้ายวันที่ 4วันที่4 พฤศจิกายน
2 4 เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับสภาวะคู่กับการงานตัวนี้
ฮะ
นะอาจจะไปเจอคู่เก่าหรือว่าเคยคบกันมาก่อน หรือการงานเนี่ยเคยร่วมงานกันมา
อ๋อ ครับ
เคยร่วมงานกันมาทำงานที่เดียวกันมา
ฮะ
ก็มาเจอใหม่ก็ได้แล้วก็ได้
มาเจอกันใหม่
อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือมาร่วมงานใหม่
อาจ จะได้ร่วมงานใหม่นะไม่ได้เป็นคู่ก็ได้
อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยฮะอันนี้
ได้ลูกน้องเก่ากลับมาทำงาน
อย่างนี้ได้
นะครับ
แล้วก็แล้วเวลาวันที่เท่าไหร่
วันที่16ไงมา2ดวง
วันที่16
16บ่าย2มาก่อน
บ่าย 2
เที่ยงมาก่อนเที่ยงมาก่อน เที่ยงมาก่อน
เวลาวันที่16ปุ๊บ
ตอนเที่ยง
เรื่องเกี่ยวคู่เรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ย
ครับ
12.19 น.
ครับ มีปากมีเสียงยัง
เรื่องเกี่ยวกับคู่กับหุ้นส่วน นะครับกับการงานตัวนี้มีปัญหามีอุปสรรค
อยู่ดีมา10วัน
มีปากเสียงกันทะเลาะวิวาทกัน
ครับ
นะทัศนคติไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
นี่ เวลาตอน
ตี 2อาทิตย์เข้าร่วม
ตี 2ปุ๊บ ตี 2:42 นาที
ฮะ
ดาวอาทิตย์ตัวนี้ นะ
ครับ
เข้ามาร่วมแจมด้วย
ดีไหม
นะ ก็เท่ากับอันนี้ใช่ไหมไอ้นี่ดาวคู่ถูกต้องไหม
คู่จะดี
ดาวคู่กับการงานถูกต้องไหม
ครับ
โดนบีบ
โอ
นะครั้บโดนดาวบับประคอบบีบ
ครับ
นะเลยทำให้คู่เนี่ยก็เรื่องงานเนี่ยมีอะไรเกิดการซีเรียส
มีปัญหา
เกิดการซีเรียสอะไรต่างๆตัวนี้
ครับ
อันนั้นคือข้อเสีย
ข้อดีล่ะ
ข้อดีก็คือ1 กับ 4คู่วิชาการ
จะได้สัญญาลับๆมาสักฉบับ
นะครับ อย่างนั้นได้นะมีสัญญารับได้อะไรได้
ครับ
แล้วก็มีการวางแผน
ครับ
มีการวางแผนอะไรบางอย่างในการที่จะ ให้ได้งานให้ได้ลาภผลประโยชน์อะไรต่างๆตัวนี้นะครับ
อ๋อ มีกลยุทธ์มากขึ้น
นะครับ
ครับ
ใช้กลยุทธ์มากขึ้นก็ได้แล้วก็ได้
ครับ
อันนี้เรื่องคู่เรื่องงาน
เรื่องเงินไปแล้ว
ดาวตัวเดียวเรื่องเงินแล้ว
ก็ครบแล้วสิ
ก็ ประเด็นก็คือว่าวันที่เท่าไหร่วันที่จันทร์ดับ
วันที่จะดับ13พฤศจิกายน
13 พฤศจิกายนลาภที่คุณได้
ครับ
ลาภที่คุณได้นะ
ลาภที่ได้
ลาภที่ได้เนี่ย
ครับ
ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ไม่สมประกอบ
อ๋อปีนี้ลาภไม่ดี
ลาภที่ได้เดือนนี้ไม่ปีนี้
สำหรับเดือนนี้เท่านั้น
ได้ไม่สมประกอบแล้วก็ไม่สมบูรณ์
26องศา32ลิบดา
ดับที่26ก็ดูสิ26ดับตรงนี้ นี่ดับอยู่ตรงนี้
เพชรฆาตเลิก
ระหว่างอะไรเนี่ยระหว่างศุกร์
อ่า
อ๋อระหว่างศุกร์ไอ้คือได้เพชรแท้เพชรปลอมมา
แต่เขาอยู่ตรงนี้นะ
อ่า
ปลอมแน่ๆเลยใช่ไหม
ก็โดนหลอกกันสิ 8 กับ
อ๋อ
6คู่มีจิกเชียนคู่หลอกลวงอ่ะ
แต่เขาเพนนะ
วันที่เท่าไหร่26กันเหรอ
วันที่13ไง
ใครเพน
ศุกร์เขายังเพนอยู่
อ๋อดับระหว่างศุกร์เหรอ
ดับระหว่างศุกร์
ก็ระวังโดนหลอกแล้วกัน
ระวังโดนหลอก
อ๋อระวังโดนหลอกนะครับ
ระวังโดนหลอกเสียไอ้อย่างนั้นมาเพนหน่อย พอทายอันนี้แล้วต้องทายเพนนิดนึงไหม
ได้
ดาวเขาเพนนะเพนวัน
เพนเนี่ยได้พบอลิ
เพนในพวกวันที่ 27
พบอลิก็ไม่ถึงว่าชนะศัตรูชนะอะไรชนะสุขภาพ
อ๋อสุขภาพจะแข็งแรงหน่อย
นะครับไปตรวจสุขภาพได้เลยนะครับอันนี้
ครับ 10 องศา40ลิบดา
10องศาก็อยู่ตรงนี้ ไหนอ่ะ
โลหินี
50อยู่ตรงนี้ ไอ้ตัดระหว่างสุดท้ายเนี่ย10ตัดระหว่างท้ายเนี่ย
ครับ
ไอ้ลูกสุดท้ายเห็นไหมโจโลเริ่มระหว่างพระรหัสตัวเนี้ย ระหว่างตัวเองอ่ะแสดงว่าตัวเองต้องไงไปอยู่ในโจโลนะต้องป้อนต้องชกฉวยต้องช่วงชิงเมื่อมีโอกาสเนี่ยจึงจะสำเร็จได้อะไรได้นี่นะครับอันนี้ระหว่างตัวเองไอ้เพนระหว่างตัวเองนะครับอันนี้
ค่ะ ครับอย่างนี้นะ ครับงั้นรอดปลอดภัยไปโอเค